โอเค สวัสดีครับ ผม First ฮะ จากช่อง First Step TV ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เจ้ากล้อง WEBCAM ไม่ใช่ WEBCAM สิ กล้องวงจรปิดในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทฮะ ว่ามันจะทำอะไรกันได้บ้างครับผม คือสาเหตุที่ซื้อมาเนี่ย คือเอามาติดที่ห้องอาม่านะครับ เพราะแกชอบวางของที่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น และแกก็ลืม ซึ่งเมื่อแกลืมเนี่ย แล้วเราจะไปรู้ได้ไงว่าของมันอยู่ตรงไหนใช่ไหม ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ติดกล้องวงจรปิดสักตัวหนึ่งนะครับ ในราคาแบบงบถูกๆ อาหารที่แบบมันใช้ง่ายครับ ก็มาเจอตัวนี้นะครับ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หน้าตาเป็นงี้ฮะ ก็จะมีเป็นตัวกล้องนะครับ หน้าเลนส์สามารถที่จะปรับเป็นแพนขึ้นแพนลงซ้ายขวานะครับ track motion ได้ เวลาคนเดินซ้ายเดินขวามันก็จะแพนตามได้ ค่อนข้างค่อนข้างฉลาดนะ ด้านหลังมีนี่นะครับ มีลำโพงนะครับ เราสามารถพูดคุยผ่านมือถือได้นะครับ ผ่าน สามจี หรือว่าจะเป็น WiFi ได้นะครับ ถ้าอยู่นอกบ้านก็สามารถกดไมค์แล้วก็พูดออกมาได้ แต่ก็ยังไม่ได้ลองใช้จริงนะครับ เพราะกลัวอาม่าเขาจะตกใจว่าผีหลอกหรือเปล่านะครับ เสียงมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนด้านหน้าก็จะมีตัวไมโครโฟนนะครับ ไว้รับเสียง เราสามารถรับเสียงบรรยากาศหน้ากล้องได้นะครับ ว่าข้างหน้าเป็นยังไงบ้างนะ ด้านหลังก็จะเป็นเสาอากาศนะครับ เป็น WiFi ทั้งหมด สาม เสา แล้วก็มีพอร์ตนะครับ เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ เป็น ยู เอส บี Android รุ่นเก่าแหละ เออ ก็คือทำหน้าที่จ่ายไฟนะครับ ก็มันก็จะง่ายๆประมาณนี้ ถ้ามีรุ่นที่มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่อัปเดตขึ้นไปนะครับ มันก็จะมีพอร์ตแลนมาด้วย เผื่อใครแบบบ้าน WiFi ไม่ได้แรงนะครับ ก็สามารถใช้ตัวพอร์ตแลนได้ แต่มันก็จะราคาประมาณ สามร้อยห้า บาท ก็เพิ่มประมาณ ห้า บาทอ่ะ อืม อันนี้ก็จะมีตัวนี้มาให้ เป็นอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จ มีสายมาให้ นี่นะ เป็น micro micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็จะมีหมุดยึดนะครับ ที่ติดกล้องกับผนัง แต่นี่ผมไม่ได้ใช้เพราะผมวางกับโต๊ะธรรมดาก็พอ มีคู่มือมาให้นะครับ ซึ่งเราก็อ่านกันประจำอยู่แล้ว โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ สารภาพว่าแรกๆก็แอบงงเหมือนกันนะ ว่ามันติดตั้งยังไงอะไรยังไง อ่านข้อมือคู่มือแล้วก็ยังงงอ่ะ สุดท้ายก็ต้องเราก็ต้องงมเอง พองมเองแล้วก็โอเค เข้าใจแล้ว อันนี้คือใช้งานมาประมาณวันหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่งมมาแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ มันจะได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็ว แล้วเราก็จะได้แบบเข้าใจไปเลยนะ ไม่งั้นเราต้องมานั่งงมแบบเป็น สิบยี่สิบ นาที อันดับแรกให้เราเสียบสายครับ ไปที่ตัวกล้องนะครับ แล้วก็เสียบไปที่ตัวปลั๊กนะครับ เพื่อทำการ power on กล้องนะ เสียบไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ดูซิว่าน้องจะดุกดิกตอนไหนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามไปที่การติดตั้งแอปบนมือถือเพื่อ setup กันเลยฮะ ขอตัดไปที่ตัวหน้าจอของมือถือนะฮะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาหรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้กล้องหมุนแล้วนะฮะ กล้องน้องลุกดิกแล้วนะ แล้วก็จะมีเสียงกล้องขึ้นมานะฮะ ถ้าใครดูที่มุมขวาจอนะฮะ โอเค ให้เราโหลดแอปนะครับ ที่ชื่อว่า YI Lot ครับ นี่นะฮะ อยู่ใน App Store นะครับ หรือว่าจะเป็น Apple นะฮะ จากนั้นเราก็ Open ได้เลยฮะ อ่า มันตอนแรกมันจะมีให้ล็อกอินรหัสผ่านนะ เดี๋ยวผมจะขอเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกนะฮะ โอเค เราโหลดแอปมาเสร็จเราเปิดแอปขึ้นมาเลยครับ นะฮะ เขาจะให้เลือก location นะครับ เราอยู่ที่ประเทศอะไรนะ เราก็เลือกไปไวๆเลย เรา Thailand นะครับ กด continue ฮะ ใส่อีเมลครับ นี่ผมขอตัดไปที่ตัวไอ้นี่ก่อนนะ กล้องหลักก่อน โอเค ตอนนี้น้องก็ร้องติดๆแล้วนะฮะ ส่องกล่องอีเมลแป๊บหนึ่งนะ มันก็จะมีให้สมัครผ่าน Facebook นะครับ หรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้ แต่เนี่ยผมเลือกเป็นอีเมล เพราะว่า เพราะว่าเราจะได้สามารถแจกจ่ายรหัสให้กับคนอื่นได้นะครับ เพราะมันจะได้ control กล้องเนี่ยอย่างเต็มประสิทธิภาพ ผมลองแบบเป็น guest และไม่ work ก็ให้สมัครแนะนำเป็นอีเมลแล้วกัน เราจะได้สามารถแจกจ่ายรหัสให้แบบให้พ่อให้แม่นะครับ สามารถดูกล้องตัวนี้ได้ สามารถบังคับได้นะครับ เพราะถ้าเป็นรหัสอื่นเนี่ย มันจะไม่สามารถดูย้อนหลังได้ ผมก็ไม่รู้ว่าว่าทำไมเหมือนกัน ถ้าเป็น Facebook ก็จะง่ายหน่อยนะครับ กดแล้วก็ลิงก์เข้าไปได้เลยนะ แต่ว่าการแบบที่จะแจกจ่ายรหัส Facebook อ่ะ มันก็ส่วนตัว ก็เลยแนะนำจะเป็นอีเมลมากกว่านะครับ พวกนี้ก็ allow ไปนะ โอเค จากนั้นเราก็คลิกที่ขวาบนครับ add กล้องขึ้นมาฮะ โอเค มาถามว่าได้เวลาเปิดกล้องจะได้ยินเสียงติดๆนะ ทุกคนได้ยินไหม นี่นะ ดังปิ๊บปิ๊บเนี่ย อันนี้คือกล้องรอที่ทำการ pairing นะครับ รอที่ทำการจับคู่นะครับ กับแอปพลิเคชันนั่นเอง จากนั้นเราก็เราได้ยินเสียงแล้ว โอเค นะครับ กรอกรหัสของ Wi-Fi เข้าไปนะฮะ โอเค กรอกรหัส Wi-Fi แป๊บหนึ่ง โอเค โอเค เมื่อกรอกรหัส Wi-Fi เสร็จนะครับ แล้วก็กด next ไปฮะ จะขึ้นเป็น คิว อาร์ code แบบนี้ขึ้นมาครับ ให้เราเอา คิว อาร์ code เนี่ยไปให้กล้องทำการสแกนนะฮะ ผมจะเอามาให้กล้องสแกนนะครับ แบบนี้ฮะ เนี่ย ให้ตรงกับตัวหน้าเลนส์นะฮะ ค่อยๆถอยเข้าถอยออกนะ เราไม่รู้ว่ากล้องมันจะสแกนในที่ระยะไหนนะครับ
Q R code scan is successful.
อ่ะ มันบอกว่า คิว อาร์ code scan is successful ก็คือ โอเค มาสแกน คิว อาร์ code เรียบร้อยแล้วนะครับ
Connecting to Wi-Fi.
อ่ะ มา connecting to WiFi แล้ว แล้วก็กด next ไปได้เลยนะฮะ
Wi-Fi is connected.
บอกว่า WiFi is connected โอเค ทุกอย่าง smooth นะฮะ รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะทำการ ตอนนี้ทำการ pairing เสร็จแล้ว ต่อมาก็จะเป็นการเปิดกล้องแล้วก็ set up นะฮะ
Pairing is successful.
โอเค บอก pairing is successful
You can start using your camera now.
เราเราสามารถใช้กล้องได้แล้วนะฮะ เราให้ตั้งชื่อกล้องได้นะครับ เผื่อใครมีกล้องตัวนี้หลายที่นะครับ เราก็สามารถตั้งได้ ผมตั้งไว้ bedroom แล้วกัน โอเค จากนั้นมันก็จะมีระบบ cloud cloud service นะครับ ซึ่งต้องเสียรายเดือน ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว แล้วก็ skip ไป เชื่อว่าหลายๆคนคงไม่ใช้ฮะ เพราะว่าแพงเหลือเกินนะครับ ตกปีละห้าหกพันน่ะ ผมว่ามันมันแพงเกินไป โอเค ตอนนี้กล้องก็ขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่ผมกดไปที่ bedroom นะครับ เอ้ย เห็นหน้าผมแล้วว่ะ นี่นะฮะ เราสามารถเลื่อนเลื่อนได้นะครับ pan ขึ้น pan ลงได้นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ มันจะมี delay นิดนึงนะฮะ ประมาณประมาณสองวินะ ผมจะลองนับเลขนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณนิดนึงครับ ประมาณวิหนึ่งครึ่งวิก็ถือว่า ถือว่าโอเค ค่อนข้าง real time อยู่นะครับ อันดับมาต่อมาเราก็จะมา setting setup กล้องกันฮะ ให้คลิกไปที่ด้านขวาบนนะครับ ที่เป็นรูปประแจ อ่า มันก็จะมี Smart Camera Control On Off ที่ผมเปิดไว้นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคือยังไง ถัดมาครับ ก็จะมีเรื่องของไมโครโฟนฮะ อันนี้ก็เปิดไว้ครับ เพื่อที่เราจะได้ยินเสียงจากตัวของกล้องนะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าในสถานที่นั้นนะมีอะไรบ้าง บางคนแบบเปิดไว้เพื่อแบบดูลูกนะครับ เอ้ยลูกร้องลูกหิวนมหรืออะไรยังไงอะไรแบบนั้นอ่ะ มันก็สามารถใช้ได้ หรือว่ามีบ้านที่มีน้องหมานะครับ ฟังหมาเห่าหมาอะไร จะมีฟังก์ชันแบบ motion tracking นะครับ สามารถ tracking ตามใบหน้าของเราได้ แล้วก็มี alarm นะครับ alarm นี่คือถ้าสมมติเดินเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีเสียงตื้อตื้อตื้อเหมือนเสียงปลุก iPhone อะดังขึ้นมาว่ามีคนบุกรุกขึ้นเข้ามาอะไรแบบเนี้ยนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ Echo Show อันนี้นี่ผมปิดไว้ เพราะเหมือนมันใช้สำหรับพวก Alexa ก็เป็นแบบพวกเหมือนสั่งแบบ Google เปิดกล้อง Google ปิดกล้องอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีเราไม่ได้ใช้ตรงนี้นะครับ ก็ปิดไว้ โอเค เรามาดูที่ตัว Smart Setting ฮะ ตัวนี้ก็จะมีสั่งแบบ motion tracking ได้นะครับ มันก็จะเด้งเตือนที่แอปเหมือน ไลน์ ครับ เวลาบอกว่ามีคนขยับเยอะขยับน้อย ก็จะเด้งขึ้นมาให้เรามาดูเป็นคลิปสั้นๆ ห้านาที สิบ นาที เอ้ยไม่ใช่ ห้าวิ สิบ วิ เป็น เป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เอานะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามัน มันน่ารำคาญจนเกินไป บางทีมันเด้งขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เวลาคนขยับตัวนิดนึงก็เด้งแล้ว โอเค การ setting ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ เราสามารถเช็คได้ครับเรื่อง connection นะฮะ ว่าดีไหม ระหว่าง WiFi กับที่ ที่บ้านของเรานะครับ ก็รอมัน test สักครู่หนึ่งนะฮะ จริงๆมันจะไม่นานนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ ก็เลยจะนานนิดนึงหรือเปล่า หรือว่าโอเค เรียบร้อยนะครับ ส่งข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็มีแบบ reloss ไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าไม่เยอะ แต่พอ test ครั้งต่อไปมันก็จะน่าจะดีขึ้นนะ นี่โอเค สิบเต็มสิบนะฮะ โอเคครับ นี่นะฮะ กล้องมันก็เนี่ยสามารถพูดเข้าไปในกล้องได้นะฮะ โดยกดการพูดนี่นะฮะ เปิดไมค์ก่อน นี่นะ กดพูดไปเสียงก็จะออกที่ตัวกล้องนะฮะ นี่นะฮะ สังเกตว่ามันจะหลูบๆหน่อยๆ มันจะลองเอาไมค์ไปจ่อนะ สวัสดีครับ ทดสอบนะ กล้องวงจรปิดนะครับ ในราคางบ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ โอเค นี่เราพูดผ่านตัวมือถือไปที่กล้องได้นะฮะ แล้วตัวกล้องเราก็สามารถฟังเสียงได้นะฮะ โดยกดกดลำโพงนี่นะฮะ ถ้าผมผมเปิดเปิดเสียงฟังมันก็จะมีเสียงออกมานะฮะ นี่นะฮะ สวัสดีครับ สังเกตว่ามันมันลูป ผมก็ขอปิดไปก่อน มีที่น่าเล่นก็จะมีฟังก์ชัน tracking นะครับ นี่นะ สามารถเลื่อนซ้ายขวาได้นะฮะ นี่นะ ถ้าเราขยับซ้ายขยับขวากล้องมันก็จะตามนะครับ แต่มันก็ยังไม่ยังไม่ฉลาดอะเอาจริง ยังไม่เหมือนกล้องที่แบบกล้องราคาแพงอะนะครับ มันก็ยังค่อนข้างที่จะมั่วอยู่ เพราะเรื่องระยะอาจจะใกล้มากเกินไปด้วย ถึงเวลาผมใช้จริงๆผมก็จะปิดอะเพราะกลัวมันจะแบบไปส่องอย่างอื่นอยู่ตอนเกิดเหตุการณ์สำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีก็อาจจะแบบอาจจะบางทีอาจจะเป็นประโยชน์บางทีอาจจะแบบไม่เป็นประโยชน์ก็ได้ นี่แล้วแต่คนใช้ก็ต้องไปลอง adjust ดูแล้วกันนะครับ นี่ผมก็ไม่ค่อยชอบที่มันใส่ไปใส่มา โอเค ผมก็จะปิดไปนะนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานนะครับ อัดวิดีโอให้เราใส่ตัวเอ่อ micro เอส ดี card ครับ ไปที่กล้องได้นะครับ เนี่ยผมก็มี micro เอส ดี card ตัวหนึ่งอยู่นะฮะ format เรียบร้อย เราก็จะเอามาใส่ที่ตัวกล้องนะครับ ขอผมขอทิวกล้องขึ้นก่อนนะ อันนี้มันจะมาดูย้อนหลังอยู่เลย ไปที่ Control โอเค ขอทิวกล้องขึ้นก่อนนะฮะ โอเค เมื่อทิวกล้องขึ้นเสร็จ มันก็จะมีรู ด้านล่างฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ เป็นช่องใส่ micro เอส ดี card นะครับ แล้วก็เอาการ์ดมาใส่ได้เลย นี่นะฮะ โอเค ดันเข้าไปฮะปึ๊บ เรียบร้อย ใส่เข้าไปเสร็จ เดี๋ยวกล้องมันก็จะพูดนะครับว่า โอเค ได้รับตัว การ์ดแล้ว
Memory card inserted.
นะครับ เนี่ย มันก็บอกว่า โอเค memory card is เอ่อ insert หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ย ก็จะมี delay นิดนึงนะครับ เวลามันโหลดอยู่ รู้สึกว่าใส่ memory card แล้วมันจะดับแป๊บนึง แล้วมันก็จะ เปิดขึ้นมาใหม่นะฮะ รอแป๊บหนึ่ง ก็จะมีที่จะพูดถึง setting ต่อไปก็เรื่องการ record เนี่ยแหละครับ กับการดูย้อนหลัง นี่แหละครับว่าว่ามันจะทำยังไง โอเค มันก็จะ reset restart กล้องขึ้นมา หนึ่งทีนะครับ โอเค ตอนนี้กล้องก็ กำลังหมุนไปหมุนมานะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งในการที่มันจะ on ระบบใหม่นะฮะ จะลอง refresh ตัวในแอปแป๊บหนึ่ง ว่ามันมาหรือยัง โอเค กล้องมานะฮะ เราสามารถบังคับได้แล้วตอนนี้ จะ tilt down มันลงมานะครับ โอเค โอเค มา เจอหน้ากันแล้วนะฮะ สามารถปรับได้ครับ เป็น ซูมเข้า ซูมออกนะครับ มีเลือก Resolution นะครับ เป็น High Def ได้ ก็เป็น เอช ดี นะครับ ตัวนี้เป็น เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ เราสามารถเลือกได้ ตามความแรงของอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ โอเค เราจะมาพูดเรื่องการ setup ครับ เอ่อ เอ่อ ของการ record ฮะ ให้เลือกไปที่รูปประแจด้านบนครับ จากนั้นครับ มันจะมีตรงนี้ครับ storage ฮะ อันดับแรกให้เรา format card ก่อนนะครับ เข้าที่ เอส ดี card เลือก format โอเค format card ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ เมื่อ format card เสร็จปุ๊บนะครับ รู้สึกว่ากล้องมันก็จะดับไปอีกทีนึงแหละ นะ เราต้องรอมัน reboot อีกสักหนึ่งรอบ นะ ระหว่างคราวนี้ก็จะสาธิตเลยว่า เฮ้ย มัน สามจี สี่จี ได้ไหมวะ ถ้าหยบอยู่นอกบ้านนะครับ นี่ก็จะสาธิตให้ดูเลยว่า ใช้ สี่จี ได้ครับ นี่ผมปิด Wi-Fi ไปแล้วใช้เป็น สี่จี นะ นี่นะ อันนี้เป็น สี่จี ละ โอเค เรามา setting เรื่องการ record ต่อฮะ ให้เลือกเป็น ทำไมขึ้นว่าการ์ด not detected อ่ะ หนึ่งนะ กลับมาใหม่ ปึ๊บ เรามัน sync ข้อมูลก่อน โหลดสักครู่ครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็นเป็น สี่จี แล้ว มันก็จะมีความหน่วงบ้างนิดหน่อยนะ <coughs> โอเค มาแล้วทีนี้จะมีติ๊กตรงนี้ฮะ storage ฮะ ถ้าติ๊กไว้เนี่ย มันจะจับการ record แค่ช่วงที่มีเอ่อ motion detect ครับ หรือว่าช่วงที่แบบว่ามีคนขยับถึงจะ record นะเป็นช่วงๆ ห้า วิ สิบ วิ เป็นแบบเป็นเป็นเป็นขยิบขยิบอะซึ่งเราเราไม่ชอบ เราชอบแบบสามารถดูย้อนหลังได้หมดเลย ตั้งแต่แบบเป็นชั่วโมงรายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราเอาออกนะครับ อย่างมันบอกว่าถ้า off เนี่ยคือ record all day เราก็จะมาเลือกตรงนี้ได้ custom time record เลือกเป็น all time record ก็คือ record ตลอดเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อดูย้อนหลังว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ เราก็เลือกไว้เป็นประมาณนี้ฮะ คือเอาติ๊ก all แล้วก็เลือกเป็น all time นะครับ วิธีการดูย้อนหลังก็คือเรากล้องมัน reboot แป๊บหนึ่ง ให้เราคลิกไปที่ตรงนี้ครับ ตัวตัวตัวหน้าจอของเรานะครับ แล้วเราก็สามารถเลื่อนเวลาตรงนี้ได้นะครับ นี่นะ สามารถถอยได้ ตอนนี้ผมยังไม่มี record อะไรไว้ในการ์ดนะครับ มันก็เลย ก็เลยยังไม่ขึ้นนะ นี่นะครับ ถ้าจะเอาลงก็คลิกไปที่จอทีหนึ่งโอเคก็ลงแล้ว ใช้เป็น สี่จี ก็สามารถพูดกับคนนอกบ้านได้นะครับ จะลองให้ดูนะ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ นี่เป็นการทดสอบนะครับ สี่จี นะครับ กับกล้องวงจรปิดนะครับ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อาจจะมีกระตุกบ้าง มีหน่วงบ้างนะครับ เนื่องจากเป็น สี่จี แต่ก็โดยรวมแล้วถือว่าโอเคครับ ในงบราคาประมาณนี้ครับ ได้ประมาณนี้ ถือว่า ถือว่าไม่เลวนะ เดี๋ยวลองดูดิ ย้อนหลังมันจะดูได้หรือยัง ปกติมันจะนี่ฮะ มันย้อนได้แล้ว มันจะขึ้นเป็นแถบส้มๆนะฮะ ในเวลาที่เราสามารถย้อนได้ นี่นะฮะ ย้อนแล้วมันก็จะ loading นี่ขึ้นมานะฮะ นี่นะฮะ สามารถดูเป็น chat log ได้นะครับ นี่นะครับ เรื่องแบบว่า motion detect นะครับ ว่าใครทำอะไรที่ไหนตอนไหนขึ้นเป็น เอ่อ เป็น time stamp ขึ้นมาเลยนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีประโยชน์นะ เอ่อ นี่นะ สามารถฟังเสียงได้นะ ก็จะมีเสียงผมพูดอยู่ในนั้น มีไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการ ใช้กล้องวงจรปิดในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะ เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนครับที่เลือกใช้เลือกซื้อหรือว่ามองหา กล้องวงจรปิดอยู่นะ ผมว่าคิดว่าดีนะ ว่าจะซื้อเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะครับไว้ติดหน้าบ้าน ในน่าจะมีประโยชน์อยู่พอสมควรครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมเฟิร์สช่อง First Step TV ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วคลิปใหม่จะมีอะไรมารีวิวก็ต้องรอติดตามนะครับ ถ้าใครมีคำถามแล้วก็คอมเมนต์ฝากไว้ได้ด้านล่างครับ โอเคครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ